ใน ep นี้เราอยากจะพาทุกคนไปกินกับเราถึงโคเปนเฮเกนค่ะ ทุกคนเคยสงสัยไหมคะว่า อาหารของประเทศเมืองหนาวเนี่ยเขากินอะไรกันที่ว่าเลิศ หรือว่าความพิถีพิถันของเขาอ่ะมันต้องเป็นอาหารแบบไหนนะ สวัสดีค่ะทุกคน มิ้น gograph นะคะ เราชอบเรื่อง Travel Lifestyle Design Experience ค่ะ ใครที่ชอบเกี่ยวกับ Travel Lifestyle Design Experience เข้าไปติดตามช่องของเราได้เลยนะคะ ใน Facebook แล้วก็ ไอ จี ของ gograph ค่ะ ต้องขอเล่าก่อนนะคะว่าโคเปนเฮเกนเนี่ยเป็นเมืองหลวงของประเทศเดนมาร์ก ซึ่งที่นี่เนี่ยก็จะเหมาะกับคนที่ชอบเที่ยวแนวแบบเฉพาะทางเนาะอย่างเช่นพวกที่ชอบแบบ architecture พวกตึกสวยงามอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าจะเป็นเรื่องของงานศิลปะงานดีไซน์ แล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องอาหารนั่นเองค่ะ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยค่ะ เราก็เลยอยากจะมาเล่าถึงประสบการณ์การไปกินร้านอาหารของเราที่โคเปนเฮเกน ซึ่งเราไปทั้งหมด สี่ ร้านด้วยกันเนาะ มันจะมี สาม ร้านที่เราไปในช่วง winter แล้วก็อีกหนึ่งร้านที่เราไปในช่วง summer แต่ต้องแอบกระซิบนิดนึงว่าร้านพวกนี้ที่เราไปอ่ะคือเราจองตั้งแต่ก่อนไปจากประเทศไทยเลยเนาะ เพราะว่าส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องของระบบการจัดการของเขาด้วยมั้ง แต่ว่าก็ book ไว้ก่อนก็ safe กว่าแน่นอนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะ วันนี้เราก็เพิ่งลงเครื่องมาเลย แล้วก็หิวมากๆด้วย เราก็เลยเอาของเข้าโรงแรม แล้วก็ดิ่งตรงมาที่นี่เลยค่ะ อย่างร้านแรกก็คือเป็นร้านที่เป็นพิซซ่าเนาะ ร้านนี้คือเขาก็ทำชีสเองจาก ข้างบนชั้นสองของเขาเลย นี่คือจานแรกค่ะ ตักไปแล้วก็คือสลัด kale กับชีส อร่อยกว่าที่คิดอ่ะ มันแบบนิ่มๆ แล้วก็ผักสดมากที่นี่ก็คือทุกอย่างออร์แกนิก แล้วก็มีแบบ crispy pork เป็นแบบกรอบๆ อยู่ข้างบน มีกลิ่นชีสนัวๆ แล้วก็มีรสเปรี้ยวนิดๆ แล้วก็เป็นรสผัก มันแปลกกว่าทุกครั้งที่เคยกินสลัดอ่ะ ก็เป็นมิติของการกินสลัดที่เฮ้ยเราไม่เคยเจอรสชาติแบบนี้มาก่อน ก็รู้สึกประทับใจเหมือนกัน นี่คือพิซซ่าที่เราสั่งค่ะ มอสซาเรลล่าเขาทำเองด้วยนะ อยู่ชั้นสองเลยเขาบอก มันดีอ่ะ แต่มันค่อนข้างเรียบง่ายมากเลยนะ แต่มันอร่อยอ่ะ สงสัยจะต้องสองคนสองถาดแล้วมั้งเนี่ย นี่คืออีกเมนูค่ะ เป็นมอสซาเรลล่าชีสกับ tomato sauce แล้วก็เพิ่มปลาซาดีนเข้าไป น่ากินมากเวอร์ แป้งของที่นี่เป็นแป้ง sourdough มะเขือเทศเขาฉ่ำมากอะพูดไม่ถูกจริงๆ มันไม่ได้แปลกใหม่มากขนาดนั้นน่ะ ด้วย ingredient อะ แต่เขาเอามาจัดวางด้วย แล้วก็ปูหน้าด้วยซอสมะเขือเทศอะคือมันเป็นแบบซอสมะเขือเทศ paste แบบเนียนๆไปเลยอะไม่ได้เป็นแค่แบบเอาครีมมาปาดแล้วก็แบบเกลี่ยเกลี่ยให้มันบางๆ อันนี้คือหนานุ่มแบบแน่นด้วยมะเขือเทศอะตอนนี้ค่ะเราอยู่ที่ร้าน Fish Bar ร้านหนึ่งเนาะก็คือเป็นร้านที่แบบเขาบอกว่าอร่อยมาก และแถมได้มิชลินด้วยนะ แต่ว่าไม่ใช่มิชลิน star เป็นมิชลินแบบพวกที่เขา recommend หลายปีซ้อน เราก็เลยต้องมาลองซะหน่อย ซึ่งบรรยากาศเก๋ไก๋มาก มันก็จะมีความเป็นแบบบาร์บาร์นิดนึง แล้วก็อยู่แถวตรงตลาดปลาเลยค่ะ ก็เลยอยากได้ vibe แล้วก็ลองชิมดูว่าเฮ้ยอาหารที่เนี่ยเขาบอกมันไม่ใช่แค่แบบซีฟู้ดธรรมดานะ แต่มันมีแบบวิธีการทำมี twist มีแบบนู่นนี่นั่น เดี๋ยวเรามาชิมกันดูว่าเมนูของเขาเป็นยังไงบ้าง แรกเป็นปลาหมึกที่หั่นเป็นเหมือนเส้น noodle เลยปลาหมึกไม่ได้ดิบเนาะนิ่มไม่เหนียว ซอสก็เป็นซอสแบบญี่ปุ่น แต่ไม่ได้ว้าวซ่ามากเนาะต่อมาค่ะ อันนี้เป็น scallop แล้วก็มีแบบกรอบๆอะไรไม่รู้ข้างบน เป็นไส้กรอกอิตาลี อืม อันนี้แปลกใหม่ unexpected มากกว่า แต่ทำไปทำมาฉันชอบปลาหมึกมากกว่าว่ะ น้ำจิ้มมันถูกปาก มีความ very Asian แปลกอะเหมือนกินเค้กแล้วก็จิ้มกับอันนี้ ขอชิมอันนี้เปล่าๆนิดนึงนะว่ามันรสชาติจะไดแปลกดีเค็มๆ แล้วก็มีกลิ่นแบบเขากลิ่นซีวีแต่มันแบบกึ่งเนยกึ่งชีสแปลกมาก กิน monkfish เข้าไปค่ะ อร่อยมาก มันแปลกอะมันมีความแบบคาวบวกดองบวกญี่ปุ่นเนอะเออ taste ที่เราชอบแล้วสั่งมาส่วนมากจะมีความแบบ ญี่ปุ่นญี่ปุ่นมีของดองอะเซอร์ไพรส์นิดนึง พวก starter เขาค่อนข้างเซอร์ไพรส์เนาะที่สั่งมาคือเป็นปลา halibut แล้วก็มีซอสของเขาที่เป็นเหมือนเป็น local sauce ใส่ชีส คือเนื้อปลาไม่ได้เซอร์ไพรส์มากแต่พวกซอสอะเนาะ
เนื้อปลามันก็รสเนื้อปลา
อืม แต่เราชอบไอไอไอ้น้ำเขียวๆของเขาเนี่ยมันเป็นสไตล์แบบสแกนดิเนเวียน มันไม่ได้ purely pesto ไง มันก็จะมีแบบผสมผสม ความอูมามิของที่นี่มันคือแบบเค็มนิด หวานนิด เปรี้ยวหน่อยเนาะกลมกล่อม วันนี้ก็ชิลๆหน่อยไม่ได้อยากจะไปหลายที่มาก แต่เราก็ออกไปเที่ยวตรงโคเปนฮิลแล้วก็ไปเดินเล่นดูข้างบน หลังจากนั้นเราก็ไปช้อปปิ้งค่ะฆ่าเวลา เดินไปไม่ไกลจากแหล่งช้อปปิ้งก็จะไปถึงร้านที่ สาม ของเรา ตอนนี้ค่ะเราก็อยู่ที่ร้านที่เป็น a must visit เลยนะ ถ้าเกิดว่ามาโคเปนที่นี่ก็คือจะเป็นอาหารสไตล์ Nordic food เนอะก็คือเป็นสแกนดิเนเวียนนี่แหละว่าเฮ้ยเขากินกันยังไงก็จะมีพวกซีฟู้ดมีปลา มีเนื้อ มีอะไรอย่างเงี้ยแหละ แต่ว่าจุดเด่นของที่นี่ก็คือ
Yes, we're ready.
จะมี local produce ค่ะ ตกแต่งน่ารักมากก็คือมันจะมี greenhouse อยู่ด้านข้างตรงเนี้ยให้เหมือนแบบ herbs ต่างๆ ห้อยๆ ลงมาในโดมกระจกแก้ว แล้วก็ในร้านอาหารนี้ด้วย มันบรรยากาศ cozy มาก น่ารักมากจริงๆ ซึ่งในคอร์สเนี่ยก็จะมี สาม คอร์สเนาะสำหรับรอบนี้นะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้อะไรมาทานบ้าง
อ่าเอาเลย
เรามากินกันค่ะ ว้าว น้องวอฟเฟิลนี่กรอบนิดนึง มี butter อยู่ในนี้เขาบอก แล้วก็อันนี้เป็นพวกครีมชีสผสมวอลนัทผสมนู่นนี่นั่น ว้าว หอมหอมมันมันเค็มเค็มเรียกน้ำย่อยค่ะ อันนี้ก็คือ bread and butter อีกอันหนึ่งที่เขาเสิร์ฟให้เรานะ เป็นขนมปังแล้วก็เหมือนเป็นเนย แล้วก็เหมือนมีอะไรไม่รู้เขียวๆอยู่ข้างใน เดี๋ยวเราลองชิมดูเฮ้ย มันมีน้องเขียวๆอยู่ข้างในด้วยอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เขาชอบใช้น้ำเขียวๆนี่เนาะ
เออ น่าจะเป็นเพสโต้ใช่ป่ะ โอ้ยแล้วมันเป็นแบบมันไหลออกมาเลยอ่ะ นี่ค่ะ มาชิมกัน มันจะมีเขียวๆอยู่ตรงนี้ อืม
Yeah.
starter มาแล้วค่ะ เป็นปลา halibut อยู่ในซอสเขียวอีกแล้ว เปรี้ยวอ่ะ
มันเปรี้ยวแบบปี๊ดขึ้นมาเลย
อืม กินแล้วสดชื่นนี่คือเป็นการเรียกน้ำย่อยที่ดีมาก จากที่เราไม่ค่อยอยากอาหาร หมายถึงว่ายังไม่หิวเพราะว่าวันนี้ เรากินกลางวันตั้งบ่ายสามแล้วดันไปกินบุฟเฟ่ all you can eat sushi เพื่อ ที่สแกน ที่เดนมาร์กงงว่ะ สรุปว่าไอซอสเขียวๆเนยๆเนี่ย ก็คือเป็น plant เป็น herb herb herbal oil อ่ะ ก็คือเอา herb คืออะไรนะ สมุนไพรมาผสมน้ำมัน มันก็เลยกลายเป็น herbal oil น่าจะเป็นสไตล์แบบสแกนอ่ะ เพราะว่ากินทีไรก็เป็นแบบนี้ทุกทีเลยนะ สแกนอ่ะ ส่วนน้ำเขียวๆของ starter เนี่ยมีแบบกูสเบอร์รี่ที่ทำให้มันเปรี้ยวอ่ะ
แล้วก็มีจาลาเปโนส
แล้วก็มี jalapeños ก็คือเป็นเหมือนพริกของเม็กซิกันปะ มันก็จะแบบ เค็มๆ เปรี้ยวๆ เอาว่าไปเหมือนต้มยำสแกน ต้มยำนอร์ดิก อันนี้ค่ะเป็นเนื้อ beef tenderloin เราต้องจ่ายเพิ่มอีกประมาณ เก้าสิบห้า โครนเนาะเพื่อที่จะได้เมนูนี้มาอยู่ในคอร์ส แล้วก็รอบๆก็จะเป็น mushroom sauce ก็คือครีมซอสเห็ด แต่สีเนื้อสวยเลยนะ กำลังแบบแดงกำลังดี แล้วก็อันนี้เป็น potato เออเป็นมัน แล้วก็มีครีมซอส on top ส่วนอันนี้ค่ะเป็น mashed potato เนอะแล้วก็มี kale ผัก kale อะเอามาทอดเป็น chips กรอบๆแบบนี้ กินด้วยกัน โอเคมา เดี๋ยวมาลองชิมดู มันมีความไม่ไหม้ที่กรอบข้างนอกด้วยอ่ะให้กลิ่นปะ ความ kale ทอดอ่ะ มันทำให้ mashed potato มันแบบ อร่อยกว่าปกติ เนาะ แต่ mash เขาก็จะทำแบบติดเค็มๆ ติดเนยๆนิดนึงอ่ะ เป็นเหมือนคาวๆอ่ะ ถือเป็นเนื้อชิ้นดี แต่ให้กินคนเดียวทั้งอันไม่ไหวแล้วนะ หมายถึงว่าอิ่มไงดีที่สั่งมาแบ่งกัน ไอติมราสเบอร์รี่มันจะเปรี้ยวๆ เย็นๆ ใช่ปะ แล้วพอกินกับครีมอ่ะ ครีมมันจะหวานๆ เค็มๆ เว้ย กลมกล่อมอ่ะ เหมือนเหมือนอารมณ์เหมือนกินไอติมใส่วิปครีมอ่ะ แต่ว่าวิปครีมมันจะออกหวานใช่ปะ อันนี้ไม่เป็นครีมนุ่มฟูๆ แต่หนักกว่าวิปครีม แต่มีความเค็มด้วย แล้วมันเข้ากับ blackcurrant มากเลย แล้วข้างในครีมอ่ะ มันเหมือนมี เขาบอกว่ามันเป็น เนื้อต้นไม้ที่กินได้ มันชื่ออะไร
ต้นเบิร์ช
birch bark ค่ะ เหมือนเป็นเปลือกไม้ของ birch อันเนี้ย แล้วข้างในของครีมอ่ะ มันเลยเหมือนมี ชิ้นเนื้อของต้นไม้อันนั้นอยู่อ่ะ แปลกมากเลยแต่แบบ เฮ้ย อร่อยนะ เป็นของหวานที่ประทับใจ แต่ว่าสิ่งที่เรารู้สึกว่าอาจจะ under expectation นิดนึงก็คือรู้สึกว่าเมนูมันอาจจะไม่ได้ว้าวซ่าขนาดนั้นแหละ คือหมายถึงว่าเมนูก็เออเนื้อสเต็กก็คือเนื้อสเต็กอะไรอย่างเงี้ย คือหมายถึงตัว main course เนาะมันก็จะเป็นสเต็กหรือว่าเป็นปลาเป็นอะไรแบบเนี้ย ซึ่งเราก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้แบบตื่นเต้นขนาดนั้น อะไรที่ตื่นเต้นมันก็จะเป็นแบบ starter หรือเป็นของหวานหรือเขามีเซอร์ไพรส์เมนูก็คือเป็นเมนูที่เขาไม่ได้บอกเรา เพราะว่าในร้านเนี่ยจะมีทั้งหมด สาม คอร์ส แต่ว่ามันจะมีเมนู hidden ที่เขาจะมาเป็นเซอร์ไพรส์เลยว่าเนี่ยเป็นเมนูระหว่างคอร์ส starter กับคอร์ส main ที่เราไม่ได้สั่งแล้วเขาก็ยกมาเซอร์ไพรส์ให้เรา มันมีความคาว แล้วก็เปรี้ยวหวานมัน นี่ข้างในมัน layer ซับซ้อนมาก อืม ดีอ่ะ จริงๆมันเหมือนเป็นเมนู vegetarian ที่ทำให้อร่อยอ่ะ อันเนี้ยก็คือเซอร์ไพรส์จริงทั้งรสชาติแล้วก็เซอร์ไพรส์ที่มี extra เมนูมาให้เราด้วย อันนี้ก็จริงๆก็เป็นอีกอันที่ชอบเหมือนกันค่ะ ส่วนร้านสุดท้าย อย่างที่บอกว่าเราไปในตอนช่วงซัมเมอร์เนาะ ก็เลยมีเวลายาวนานขึ้น ได้ไปทำกิจกรรมทั้ง outdoor indoor หลายอย่างเลย ชิลมาก เพราะว่าอากาศดีแดดดี แนะนำเลยว่าใครอยากจะมาเที่ยวโคเปนเนี่ย มาช่วงซัมเมอร์เนี่ยคือฟินที่สุด แต่ว่าไม่ใช่ไม่หนาวนะคะ มันก็ยังเย็นกว่าบ้านเรานะ ยังไงก็อย่าลืมติดเสื้อหนาวแบบคาร์ดิแกนมาสักตัวด้วยนะ ส่วนร้านสุดท้ายคือร้านที่ สี่ เป็นร้านที่เพื่อนของเพื่อนแนะนำละกัน อันนี้เราไม่ได้มี expectation อะไรมากเลย เพราะว่าเพื่อนของเพื่อนอะพาไปกิน แต่ที่ประทับใจก็คือมันจะมีทั้งหมด สาม คอร์สเนาะ หมายถึงว่าให้เลือก สาม ธีมเนาะ คุณจะเลือกธีมแบบไหน คุณอยากกินเนื้ออยากกินผักหรือว่าอยากกินปลา เขาก็จะจัดสรรคอร์สมาให้เราได้กินตามที่เราเลือก ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะมีความนอร์ดิกมากๆ แล้วเราคิดว่ามันมีความแบบเขาเรียกว่า progressive Nordic food มั้ง เออ มันก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เราคาดหวังและคาดไม่ถึงว่าจะได้กินแบบนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ย และเราสั่งมาคนละคอร์สกับเพื่อนใช่ปะแต่ว่าเราก็แชร์กันตรงกลาง ก็เลยทำให้เราได้กินทุกๆอย่าง อย่างละนิดอย่างละหน่อย ก็รู้สึกว่าเออสนุกดีนะ ประทับใจ ขอแถมให้ได้ไหม อันนี้คือร้านที่ห้า สำหรับคนที่ไปเที่ยวนานๆเนาะ แล้วอยากอาหารไทยมากๆ เราขอแนะนำเลยค่ะ ร้านบ้านแก้วอาหารไทย เป็นร้านที่เขาบอกว่าเป็นร้านอาหารไทย original เลยนะในโคเปนเฮเกน เหตุก็คือว่า เรามาเที่ยวนานใช่ไหมคะ แล้วเราก็เลยแบบอยากอาหารไทยมาก <laughs> เราก็เลยต้องมา แล้วเรามาร้านเนี้ยซ้ำครั้งที่สองแล้วเพราะเราแบบไม่ไหวแล้วจริงๆ เปรี้ยวปาก ซึ่งบอกเลยว่าเขามีเมนูที่เป็นอาหารไทยแบบสำหรับคนไทยจริงๆ คือไม่ใช่แบบรสชาติฝรั่งนะ มันจะมีแบบโป๊แตกซีฟู้ดกะเพราเนื้อกะเพราไก่สับ คะน้าหมูกรอบ ส้มตำเอยคอหมูย่างลาบเป็ดคือ คือถึงใจจริงๆ ไม่ได้เอาใจฝรั่ง คือคนไทยนี่happy แล้วที่เด็ดคือที่เนี่ย ingredient มันดีอะพอเอามาทำแล้วนี่คือรู้สึกว่าอร่อยแบบ เออปกติคือกินอาหารไทยจะไม่ได้รู้สึก appreciate เท่าที่นี่อะไรเงี้ยแต่ว่า ingredient ดีจริงๆ ขนาดแตงกวาคือรู้สึกสดแบบแตงกวาไม่เหม็นเขียวเลย สดใหญ่ใหม่แบบ work มากจริงๆ ก็คือ สำหรับใครเนอะที่แบบมาเที่ยวโคเปนแล้วแบบเบื่ออาหารต่างชาติแล้วก็แนะนำเลยค่ะ บ้านแก้ว ถ้าถามเราว่าชอบร้านไหนมากที่สุดนะ เราต้องเลือกร้านที่เป็นร้านอาหารทะเลค่ะ ซึ่งร้านนี้ก็คืออย่างที่เราบอกว่าเรารู้สึกว่ามันตรงกับสไตล์หรือตรงกับ vibe ของเรามากๆ เพราะว่ามันไม่ได้แบบหรูหรา fine dining ไม่ต้องแต่งตัวดี ไม่ต้องทำตัวเก่งๆ กินแบบผู้ดีอะไรเงี้ยมันจะเป็นร้านแบบ casual ประเด็นที่สองก็คือเมนูเขาอ่ะมันมีอะไรเซอร์ไพรส์เราทุกๆอย่าง รู้ว่ามันคือปลาแหละรู้ว่ามันคือเนื้อแหละ แต่แบบสั่งมาแล้วแบบเฮ้ยมันเนื้อยังไงปลายังไง เพราะมันมีพวก seasonal menu local ingredients อะไรเงี้ย ก็เลยเป็นร้านที่เรารู้สึกว่าประทับใจมากๆ นอกจากที่เขาจะมี vibe ที่เป็นอาหารทะเลแล้วอ่ะจริงๆเขาก็ยังมีเป็นเหมือนบาร์เคาน์เตอร์ที่เสิร์ฟ drink อะไรอย่างนี้ด้วยนะ อยากจะแนะนำเพื่อนหรือญาติใครก็ตามที่แบบเฮ้ยร้านหนึ่งแนะนำใครเราแนะนำร้านนี้เลยอยากให้ทุกคนไป แต่อย่าลืมต้องจองด้วยนะคะ เรารู้สึกว่าที่เนี่ยเขามี culture ที่แบบน่ารักมากๆ ถ้าเทียบกับบางประเทศที่ค่อนข้างซีเรียสว่าแบบหนึ่งคนต้องสั่งหนึ่งเมนูอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เรารู้สึกกดดันนิดนึงบางทีที่แบบบางประเทศอาหารจานเขาใหญ่ใช่ป่ะแล้วเราไม่ได้กินเยอะขนาดนั้นเราก็อยากจะรู้สึกเฮ้ยแบ่งกับเพื่อนได้ไหมวะเรากลัวอาหารเหลือ อันนี้ก็อาจจะแล้วแต่สไตล์ของแต่ละประเทศเนาะซึ่งที่เนี่ยนอกจากนั้นอ่ะเขายังไม่ได้คาดหวังเรื่องทิปด้วยนะเพราะเขารู้สึกว่าการบริการอ่ะมันเป็นหน้าที่ของเขาเพราะฉะนั้นเขาก็ทำงานเต็มที่บริการเต็มที่โดยไม่ได้หวังทิปอยู่แล้ว อันนี้เราก็เลยรู้สึกแบบประทับใจมากๆ หลังจากที่เราได้ไปกินมาทั้งสี่ร้านเนาะเรารู้สึกว่า Nordic Food เนี่ยมีความคล้าย Japanese Food มากๆ หรือว่าคืออาหารญี่ปุ่น ก็คือเน้นที่รสชาติของวัตถุดิบจริงๆ เวลาที่เราไปกินร้านอาหารญี่ปุ่นใช่ไหมแล้วเราสั่งซูชิอย่างเงี้ยเขาจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเขา proud กับซูชิของเขาว่าเฮ้ยปลาเขามันเป็นปลาที่สดนะจับมาจากนู่นนี่นั่น แล้วก็แล่อย่างนี้ปลาชนิดแบบนี้หายากแบบนี้ แล้วก็กับข้าวปั้นที่อุณหภูมิแบบนี้แบบนั้นอะไรเงี้ยคือหน้าตามันก็ไม่ได้แบบว่าเวอร์วังอลังการแต่มันก็คือได้สัมผัสถึงความสดของรสชาติของวัตถุดิบเราว่านะไม่ใช่แค่ปลาหรือเนื้อนะแต่ว่า อย่างผักสดอย่างผักสลัดอย่างที่เราบอกอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกได้ว่าเฮ้ยแกมันสดจริงๆอันเนี้ยมันก็เป็นเป็นข้อดีของเขาที่รู้สึกว่ามันเป็นเสน่ห์มากๆอีกอย่างหนึ่งเลยคือเขาพยายามจะ support ในมุมของ local farming sustainable local ingredients อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ก็เป็นเสน่ห์ของร้านอาหารของสแกนค่ะ พอเราไปถ้าเกิดว่าเขามี tap water อะเราก็รอดตัวไปไม่ต้องสั่งน้ำใช่ไหมมันก็ไม่ไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มแต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้มีให้ขึ้นมาเราก็ต้องสั่งน้ำซึ่งน้ำของเขาอ่ะมันก็จะไม่ใช่แบบน้ำธรรมดามันก็จะเป็นน้ำแบบน้ำขวดหรูที่เป็นอ่า sparkling water หรือว่าเป็น still water พวกเนี้ยซึ่งมันก็จะเป็นแบบที่เหมือนกับเวลาเราไปกิน fine dining ที่มันแบบเอ้ยขึ้นมาอีกราคาหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้รู้สึกแบบเฮ้ย อยากจะเอา budget ตรงเนี้ยไปกินอาหารมากกว่ามากินน้ำเปล่านึกออกปะแต่ก็อยากจะเตือนไว้อีกเรื่องนึงว่าถึงแม้ว่าถ้าเกิดว่าเราไปแล้วเราแบบเอ้ยงั้นมื้อนี้ไม่กินน้ำก็ได้แต่ว่าเราแอบเอาน้ำไปเองแล้วไปกินในร้านอ่ะคือบางร้านเขาก็จะชาร์จนะมันเหมือนกับว่าเฮ้ยเรามามาใช้พื้นที่เขาเราก็มากินน้ำอย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็น service fee อีกแบบนึงเหมือนกันหรือบางคนเขาก็อาจจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราทำแบบนี้ไม่โอเคไม่สุภาพอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะให้ระวังไว้ด้วยทางที่ดีก็คือถ้าเกิดไม่อยากสั่งน้ำจริงๆเนาะก็คือกินก่อนเข้าร้านละกันแล้วค่อยไปกินข้าวเขาให้เสร็จปุ๊บแล้วออกไปแล้วเราค่อยกินน้ำอีกทีหรืออีก option หนึ่งก็คือเข้าไปก็สั่งอะไรที่มันเป็น drink ที่แบบอาจจะราคาไม่สูงมากนิดหน่อยพอพอเป็นกระใสเนาะแล้วเดี๋ยวค่อยออกไปกินเยอะๆข้างนอกหรือค่อยไปซื้อเซเว่นกินตาม convenience store ข้างนอกก็ได้ค่ะ
เขามี Slurpee ด้วยนะ Blue Fantasy กับ Raspberry เล็กยี่สิบห้าใหญ่สามสิบโครนจ้ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะก็ทั้งหมดสี่ร้านที่เราไปประทับใจทุกร้านถ้าเกิดว่าใครที่เป็นสายกินชอบกิน foodie อะไรแบบเราอย่างเงี้ยแนะนำเลยว่าไปกินตามเราได้ไม่ผิดหวังแน่นอนส่วนใครที่เคยไปกินร้านไหนอยากจะมาแชร์อยากจะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเราก็คอมเมนต์มาที่ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะคะเผื่อวันหลังเราไปรอบรอบหน้าเราจะได้ลองไปกินบ้างเหมือนกันก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ